มามาใส่ก็ว่าไปตัว มาจากอำเภอพลอำเภอเมืองพล เออ ต่อไปอยู่สีน้ำเงินครับ เนี่ย
ผมนายกรรมนาถดอนเสครับ อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับ
ผมนายยุทธคงนาอำเภอบ้านไผ่ครับ
ผมนายวีระกุลายสิทธิ์อำเภอหนองสองห้องครับ
เอาเพลงอะไร
แบบไหนครับพวกเป็นแบบไหนก็ได้
ยังไงก็ได้เอาแบบว่า จังหวะอะไรจังหวะอะไรเต้นแบบไหนคู่ก็คู่เต้นแบบไหน
เป็นอะไรก็ได้ให้ประทับใจให้เพื่อนประทับใจพวกเราอยู่ข้างในปรบมือนะครับ
ให้แบบว่าเต้นแล้ว
ประทับใจนะครับ ฮะ เรื่องเนาะเอาแบบประทับใจนะครับแบบประทับใจ
ผู้ปลูกเป็นทุกอย่างด้วย
เอากับเป็นว่าแล้วที่บ้ากับเป็น Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. อามิโน
โอเค
อามิโน
โอ้ย
Are you ready? โอ้โห Are you ready? โอเค เอาดีๆเลยไอ้มุกประทับใจเลย
เอาดีเอาไปเอาไป
เอาเป็นไงเป็นไงเป็นไง
ได้แล้วได้แล้ว
ผ่านบ่ผ่านบ่